สวัสดียามเย็นๆทุกคนครับผม เย็นวันนี้พาทุกคนได้มาติดตาม อะไรหลายๆอย่างครับที่ผมได้ทำ วันละเล็กวันละน้อยครับ ต้นไม้ที่โตเร็วที่สุดคือต้นไม้ที่ปลูก ในวันนี้ครับ ถ้าไม่ลงมือปลูก มันก็คงจะไม่โตกันสักทีนะครับ ได้กล้วย2หน่อมาครับจาก คุณบุญเยี่ยมมโนรสครับ ไปสวนกล้วยของท่านนะครับที่ท่านเป็น หนุ่มโรงงานนะครับแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน พื้นที่แต่ก่อนท่านก็จะ ปลูกอ้อยปลูกมัน ท่านกลับมาเปลี่ยนในการปลูกกล้วยนะครับก็จะมีกล้วยหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ กล้วยอิสราเอลกล้วย อะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> มี2สายพันธุ์แต่ผมก็จำไม่ได้แล้วท่านให้มา2หน่อครับ สิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือเนี่ยครับก็ไปดูสวนของเขาเนี่ย เขาได้ใส่สิ่งนี้ครับ แกบดำแล้วก็เปลือกมันครับสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือในเรื่องของเขาปลูกข่าครับ โอ้มันสุดยอดมากครับ เห็นแล้วแบบไม่เคยเห็นขาอะไรที่ใหญ่ขนาดนี้ ก็เลยนี่ครับมาวันนี้ก็เลยเอา แกบดำแล้วก็เปลือกมันครับ รองก้นหลุม เพื่อที่จะปลูกกล้วยครับ นี่ครับเป็นส่วนหนึ่งครับ แกบดำจะเป็นตัวที่ทำให้ดินไม่แน่น เปลือกมันจะเป็นเหมือนกับปุ๋ยชั้นดีนะครับที่จะทำให้ พืชสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีไปดูหลายๆสวนเนี่ย ก็การันตีเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเป็นวัสดุที่ปรับปรุงสภาพดินแล้ว ทำให้ดินเนี่ย มันมีคุณสมบัติที่ดีต่อการเจริญเติบโตของพืชและที่สำคัญที่สุดครับมันก็จะ ถูกกว่าปุ๋ยเคมี ค่อนข้างเยอะเนี่ยครับฝั่งด้านนี้ก็เช่นกัน นะครับมันก็จะไม่ค่อยมีในเรื่องของ วัชพืชก็คือหญ้าขึ้นด้วยถ้าในกรณีที่เป็นปุ๋ยคอกแน่นอนว่าพวกวัวพวกอะไรเวลาเขากินเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของ เมล็ดหญ้าใช่ไหมครับแต่ตรงนี้ ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า แกลบดำนี่คือเผาไหม้มาหมดแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีเมล็ดหญ้านะครับ ยกเว้นว่าดินที่เราปลูกจะมีส่วนผสมของ เมล็ดหญ้าเหล่านั้นโอเคครับวันนี้ ได้กล้วยมานะครับเทคนิคในการปลูกกล้วยของผมก็ ผมจะต้องมีการตัดก่อนนะครับ บางท่านอาจจะ ปล่อยไว้ยาวๆเลยแต่ว่าผมจะตัดให้เหลือประมาณสักเมตรหนึ่งหรือไม่ก็80 เซน นะครับแล้วแต่ว่าเทคนิคของแต่ละคนนะ ตั้งกล้องก่อนนะครับ ก็จะตัดออกครับ อย่างน้อยแล้วก็จะเป็นการ ลดการคายน้ำนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ แต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็การปลูกกล้วยนะครับ ถ้าในกรณีที่ เราอยากจะให้ปลีกล้วยเนี่ยมันออกไปฝั่งด้านนู้น เราก็ต้องมาดูก่อนครับว่าบริเวณที่ตัดจาก ต้นแม่นี่คือส่วนไหนนะครับอย่างเช่นคือส่วนนี้นะครับถ้าเราต้องการที่จะให้ไปฝั่งด้านนู้นไอ้ตัวนี้จะอยู่ตรงกันข้ามครับตรงกันข้ามกับบริเวณที่ปลีกล้วยมันจะไหลไปนะครับ นี่ครับแกบดำแล้วก็กากมัน ใส่ลงไปครับรองพื้น ผสมกันในดินครับต้นไม้ที่ โตเร็วที่สุดครับคือ ต้นไม้ที่ปลูกในวันนี้ครับ ถ้าเราไม่ปลูก มันก็จะไม่โตสักทีนะครับแต่ถ้าเราเริ่มวันนี้ แน่นอนครับมันจะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูหลายๆที่ทำให้ผมได้ แนวคิดได้ไอเดียนะครับจากหลายๆสวน ในการที่จะมาปรับประยุกต์ใช้นะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อ ในสิ่งที่ผมได้ทำและนำเสนอนะครับ ก็ต้องลองไปใช้ดูให้ได้เห็นผลนะครับ อะไรที่ดีเราก็เล่าแล้วก็บอกต่อกันนั่นแหละครับ ต้องขุดลงอีกครับเพราะว่าเวลาที่ เขา โตขึ้นมาปุ๊บเขาจะมีหน่อทำให้โคนลอยนะครับ การฝังก็ ควรที่จะฝังลงไป อยู่ที่ประมาณ1ฟุตนะครับ หรือว่าถ้าให้ดีก็สัก50 เซนเลยครับนี่ครับ ฝังลงไปแล้วครับ เอาละ ก็ยังคงอยู่นะครับในเรื่องของ เชือกสีส้มๆนะครับเดี๋ยวให้ ท่านบุญเยี่ยมได้คอมเมนต์เข้ามาครับว่าเป็นกล้วยพันธุ์ไหน เจ้าของสวนท่านจะจำได้ครับ ผมนี่จำไม่ได้แล้วโอ้ เจอมันครับ มันเทศ สีม่วงๆเป็นปุ๋ยด้วย นี่ครับ โอเคครับลงดินละ ค่อยเป็นค่อยไปครับ ทีละนิดทีละหน่อยครับ อย่างน้อยๆทฤษฎีผมคือ ขอให้ได้ปลูกวันละ ต้น2ต้นนะครับ ต้น2ต้นในวันนี้ นะครับ อนาคตข้างหน้า มันก็จะหลายต้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ รอดูครับฝั่งด้านนู้น เหลืออีกต้นหนึ่ง ก็ใช้ แกลบดำแล้วก็เปลือกมันครับ บำรุงเช่นเดียวกันนะครับ ก็พามาดูครับเพื่อที่จะเป็น ข้อมูลแล้วก็เป็นแนวทาง สำหรับหลายๆคนที่ กำลังจะลองลงนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ครับผมก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกครับแต่ผมก็ พอไปดูแล้วทำเลยนะครับ การที่เราทำเลยเนี่ย มันทำให้รู้คำตอบครับว่า มันโอเคหรือไม่โอเคนะครับ ตรงไหนที่เขาตัดเนาะ จะให้กล้วยมัน ย้อยไปด้านหน้าครับเพราะว่าตรงนี้มันต่ำ ไม้ค้ำยันมันจะได้ไม่ยาวนะครับ เวลาเราตัดก็จะได้ง่ายด้วยครับ ก็ เรียบร้อยครับ มานี่แหละ โอเคครับผม เดี๋ยวก็จะโตนะครับก็ รอติดตามผลครับว่าหลังจากนี้ จะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ที่แน่ๆครับเมื่อลงดินแล้ว ถ้ามันไม่สวย <laughs> อย่างน้อยๆเราก็สามารถที่จะปรับปรุงแล้วก็ดูแลได้2ต้นในวันนี้ครับวันนี้ได้2ต้นละ ได้เหงื่อเลย ออกกำลังกายด้วยได้งานด้วย เป็นคอนเซปต์ของ คุณครูสำราญครับท่านมาทำโคกหนองนา โอเคครับสวัสดียามเย็นๆทุกคนครับผมสวัสดีครับ